พิมพ์มาหน่อยทุกคนเห็นเลขอะไร พิมพ์มาหน่อยครับพิมพ์มา เห็นไหม เฮ้ยขนลุกจริงๆ105เลยล่ะเลขบานกะโล่ไปอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอะไรครับตัวตรงๆเลยเนี่ย เห็นอะไรไหม คุณดูดิ ปังแน่นอนจริงๆคือขนลุกเลยอะเมื่อคนเมื่อกี้เนี้ยเห็นที่คางที่หน้าผากพี่ไข่เห็นอะไรนะ108ใช่ปะ อุ้ยอาจารย์ไม่ได้พูดนะเมื่อกี้เนี้ยเรียกอะไรก็ไม่รู้ เห็นบนหัวพี่ไข่13ค่ะอาจารย์ ทุกคน เฮ้ยขนลุกอะ ใครขนลุกมั่ง ใครขนลุกกดไลค์รัวๆมาหน่อยใครขนลุกกดไลค์รัวๆมาหน่อย โอ้ยชิบหายขนลุก เอาจริงๆกูเริ่มกลัวแล้ว นะครับ กูเริ่มกลัวจริงๆแล้ว จริงๆนะครับเริ่มกลัวแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยทีแรกก็ทำให้ขนลุกปลอมๆตอนนี้ขนลุกจริงแล้วเริ่มกลัวแล้ว นะครับ ทุกคน ใครเห็นเลขนี้พิมพ์มาหน่อยครับ พิมพ์มาหน่อย พิมพ์หน่อยครับทุกคน พิมพ์ขึ้นมาครับ เฮ้ยหรือมันจะมาจริงวะ เห็นที่หมวกพี่ไข่เป็น8อ่ะ หมวกพี่ไข่เป็น8 18มงกุฎทุกคน ไม่ใช่ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ พิมพ์มาหน่อยครับทุกคน พิมพ์มาหน่อยถ้าใครเห็นเลขนี้ พิมพ์มาหน่อยครับ ขนลุกจริงๆคือเอาจริงๆนะครับ คือเลขนี้ผมสัมผัสที่ไปตอนที่อยู่วัด อะไรครับทุกคน ใครที่ไปดูในไลฟ์สดผมเราเมื่อคืนนี้ผมก็เขียนเลขนี้ก่อนเลขธูปจะให้ แล้วตอนที่ผมวิเคราะห์ อะไรนะครับเด่นสุดไม่ใช่เด่นสุดมีเด่นสุดก็มีด้วยเนาะเด่นสุดก็มีด้วยนะครับเลขนี้นะเด่นสุดก็มีด้วย135อะไรแล้วเนี่ย ตัวโบโลขนาดนั้น ทุกคนจริงๆเฮ้ยดูดิ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู ขนลุกจริงๆทุกคนพี่ไข่เลือกมาแล้วครับ ไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยตัวเบลอเลยเนี่ย เนี่ยดูสิ เห็นไหมเนี่ยสงสัยต้องซื้อไฟมาตรงเนี้ยเนาะ ทุกคนเห็นไหมครับ เห็น23เห็น23อะไรล่ะเนี่ยดูสิเนี่ยดู เนี่ย อ่ะเห็นอะไรครับเนี่ยเห็น23 23อะไรล่ะเนี่ยอ่ะเห็นเลขอะไรครับ เห็นเลขอะไร เห็น3ที่หมวกพี่ไข่ ไม่ใช่หรอกมันเป็นลายหมวกทุกคนจริงๆ มึงเห็นไหมนะ3นะเขาเห็น3นะมันเป็นลายหมวก โน่นนะลายหมวก3ให้ดูนี่ให้ดูนี่ไม่ดูกันหรอก นี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยขนลุกจริงๆจริงๆขนลุก คือแบบ คือตอนนี้เอาจริงๆนะครับ คือขน ผมอาจารย์ลุกเนี่ยไปตั้งหัวแล้วครับทุกคนจริงๆคือแบบ คือ18 68 87คือจากสิ่งที่อาจารย์บอกมาทั้งหมดทุกคน มันไปตรงกับเลขที่อะไรนะครับ เลขที่ เจดีเลยครับทุกคน ใครเห็นเลขนี้มานะครับระวังระเบิดอาจารย์จะเจ็บคอ เฮ้ยขนลุกจริงๆมองไม่เห็นค่ะใจเย็นเต้ ใจเย็นเย็น
งวดนี้รวยไหมคะอาจารย์
รวยแน่นอนจ่าสิริ รวยแน่นอน จริงๆเฮ้ย คือขนลุกอะ หลังที่พี่ไข่เห็น7กับ1หนวดไปยันเห็นบนหลังพี่ไข่หนวดให้ดูเลขทูปเนี่ย ไปยันรถไปยันเห็นหมวกเห็นอะไรเนี่ยให้ดูเลขทูปเนี่ยไม่ดูกันหรอก คือทุกคนอาจารย์บอกไอ้6 7 8ไปตั้งนานแล้ว นะครับ ไม่รู้มันจะออก7 8 9วันนี้ออกนอยไปแล้วเนาะ เนี่ยถ้ามันออกนอยเนี่ยทุกคน มองที่ทูบใช่มองที่ทูบทุกคน พี่ไข่ ชอบเสียงดังครับทุกคนเพราะว่าพี่ไข่อาจารย์สัมภาษณ์มาแล้วนะครับ พี่ไข่ที่มาสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะครับพี่ไข่ชอบแอวลั่นปังจริงๆงวดที่แล้วนะครับอาจารย์นะครับ เปิดเพลงแอวเนี่ย พี่ไข่ให้ถูก28 48นะครับนะ จริงๆเห็นปะ อันนี้อะไรวะเนี่ย คือมาแน่นอนขอคนละ1แชร์ครับทุกคนขอคนละ1แชร์ให้กับความปังพี่ไข่หน่อย เดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้ฟัง ขอคนละ1แชร์ได้ไหมครับ ได้ไหม อ่ะขอคนละ 1 แชร์ครับ
คนละหนึ่งแชร์ครับทุกคน
<laughs> ทุกคนดูครับ ขอคนละ1แชร์ครับอาจารย์จะสรุปรูป อ่ะเดี๋ยวเอาเลขธูปไป อันนี้เลขอะไรก็ไม่รู้อะ อ่ะ เฮ้ยทุกคนสิ ทุกคนครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ คือ4อาจารย์บอกไปก่อน874เฮ้ยทุกคน เปิดไฟหน่อยครับ ขอคนละ1แชร์ครับทุกคน ขอคนละ1แชร์ คือผมชอบเลขธูปมากที่สุดจริงๆตั้งแต่ทำเลขธูปมานะครับงวดนี้ปังแน่นอน ขอคนละ1แชร์ครับผมจะสรุปเลขธูปให้ ขอคนละ1แชร์ครับผมจะสรุปเลขธูปให้ครับ อ่ะ เดี๋ยวให้แอดมินไปถ่ายรูปให้ก่อนอ่ะไปยืนไปถ่ายอ่ะมาเลย คือทุกคน คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอก คุณเห็นอะไรไหมครับ คือเลขอันเนี้ยที่ผมไปทำพิธีที่ วัด เจดีไม่ใช่วัดเจดีนะครับไปทำพิธีที่เจดี600 ปี นะครับ ได้เลขมาเนี่ย814นะครับ แล้วก็ นี่ทุกคนเห็นไหม คือเลขนี้ ผมไม่รู้แหละแต่ผมซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนแล้ว นะครับแล้วอันนี้ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ไปก่อนแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปเลขให้ ผมจะสรุปเลขให้นะครับขอคนละ1แชร์ตรงกับเลขที่อาจารย์ให้ใช่ตรงกับเลขที่ผมให้เลยทุกคนผมถึงบอกว่าถ้า VIP ไม่รวยเนี่ย นะครับไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับคือตรงกับเลขโอ้โหแม่ง3ที่ด้วยกันเลย นะครับเดี๋ยวเรา นะครับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปพี่ไข่ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำพิธีนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ ถ่ายเลยจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวถ่ายก่อน เอาลงอีกหน่อยหนึ่งครับ โอเค โอเคโอเค โอเคครับ ทุกคน คือเลขนะครับ คือเลขสวยมาก นะครับเลขพี่ไข่นะครับสวยมากต่อไปนะครับเดี๋ยว ทุกคนออกไปหมดเลยชิบหายไม่ได้ดูเลขแล้วไม่ต้องหมุนกันแล้วลูกปิงปองเนี่ยนะครับ ทุกคนครับขอคนละ1แชร์ครับขอคนละ1แชร์ ขอคนละ1แชร์นะครับเลขธูปพี่ไข่นะครับจะได้ดังนี้นะครับ18 18 87 89 86 47 49